ฝนตก ปทุมธานีคลองหนึ่งคลองหลวงฝนตกนะจ๊ะ เพิ่งจะอัดน้ำหมักไปเนี่ย ดีดี ดีสำหรับคนเอ่อดีสำหรับเกษตร ดีสำหรับคนรักการปลูก แต่ไม่ดีสำหรับคนที่ค้าขายอะนะ คนที่ทำมาหากินน่ะ ที่เขาค้าขายอ่ะ ดีเฉพาะคนบางกลุ่ม เฉพาะกลุ่มเกษตรนี่แหละ แต่กลุ่มคนทำมาหากินเนี่ยคนที่ต้องใช้แดดตากปลา แดดตากผ้า แดดตากสารพัดตากเนื้อแดดเดียวทำอะไรเงี้ย อากาศดีอากาศเย็น นอนสบายแล้ว ดูแลสุขภาพกันด้วยเด้อ หนึ่งสมองสองมือทำมุ่งมั่นขยันจัดสรรเวลาชีวิตไม่มีอะไรแน่นอนชีวิตย่อมมีการเปลี่ยนแปลงเสมอท่องเอาไว้นะจ๊ะ